สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพามาดูนะคะสต็อกสินค้าอิฐมวลเบาคิวคอนของร้านจเรรัตน์กันนะคะ อิฐมวลเบาคิวคอนนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ ในงานก่อสร้างในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะอิฐมวลเบาคิวคอนเป็นอิฐที่ดีมีมาตรฐานนะคะ และมีคุณสมบัติเด่น เช่น กันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็กันไฟนะคะ เก็บเสียง และอีกอย่างก็คือประหยัดเวลาในการก่อ อิฐมวลเบาที่ร้านจเรรัตน์ของเรานะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงกับทางโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ หรือมอกค่ะ และที่ร้านจเรรัตน์ของเรานะคะ มีบริการขนส่งถึงหน้าบ้านหน้าโครงการนะคะ ในโซนภาคตะวันออกใช้รถขนส่งแบบมีเฮียบในการขนส่งนะคะ เพื่อลดปัญหาไม่ให้อิฐแตกหักหรือมีความเสียหายน้อยลง สต็อกแน่นพร้อมส่งไม่ต้องรอนาน ราคาคุณภาพ ลูกค้าที่สนใจปรึกษาสงสัยในการใช้งานอิฐมวลเบาคิวคอนนะคะ หรือปรึกษาคุณสมบัติอื่นๆ ติดต่อได้ที่